ไปละเพื่อน โอ้ <laughs> สุดยอดสุดยอดบริเวณรอบๆธาตุสามปางเนาะ บ้านธาตุเนาะเมืองสุขุมาเนาะทุกคนเนาะ จำปาสักครับเฮาก็สิเดินทางต่อ โอ้แสดงว่า ยามน้ำขึ้นนี่น้ำท่วมแถวนี้นะท่วมแน่ๆล่ะ ก็ใส่เรือกัน วู้ สุดยอด ไปลุย ลุยอย่างเดียว โอ้ เฮาสิออกไปจำปาสักไปทางใด
ไปทางจำปาสักบ่
แม่นตรงเลยวะ
ตรงเลยแล้วก็มันก็สิมีทางโค้ง
มีทางโค้ง
พอทางดอนหวายก็สิโค้งขึ้นเลย
โอ้โค้งขึ้นดอนไว้เลยอีกไกลบ่
บ่
จักละ
บ่จักกาคือกัน
บ่จักกะบ่น้ำมันเฮาสิฮอดบ่เนาะ เฮาสิพาทุกคนไปชม ธาตุสามปางครับไปบ้านธาตุครับ ธาตุสามปางเนาะบ้านธาตุ นะครับชมบรรยากาศการเดินทางนำกันครับทุกคนครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกัน โอ้ไปได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ ลุยน้ำไปเลยตี้ พี่น้องเอ้ยแมนบ่เนาะบัดนี้เนาะ แมนบ่เนาะ เฮ้ยแมนบ่ น่า หาทางใหม่ก่อนเด้อครับเด้อ มันบ่เป็นตะคือเลยได้นี่ ไปรถจักรลงได้บ่ ฮะ โอ้ไปทางนี้เนาะ โอ้ถามเด็กหน่อยเอาครับมันว่า ลงหันเจ้ากะได้อยู่เมื่อหรือแล้วมันวะ ทางนี้เนาะฮัมเนาะ โอ้ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆ ทางไปบ้านธาตุครับทุกคนครับ โอ้มานี้อ๋อ น้ำมันไหล โอ้เลี้ยวเขานี้ อ๋อมาพี่เนาะสันเนาะ ไปได้ยี่บ่ โอ้ครับทางแบบบานๆเลยครับทุกคน เอ้ย คักเด้ ทางซ้ายครับถึงซ้ายถึงน้ำครับทุกคน บ้านธาตุ เขาสิไป ธาตุสามปางครับบ้านธาตุครับ เขาสิไปชม ธาตุนี่สิคือกันกับวัดภูเนาะแต่ว่าหากสิบ่ใหญ่เท่าวัดภูสิเป็นแค่ธาตุ สามปางว่าซั่น โอ้ ยามกลางคืนนี่บ่กล้ามาเด้อ แบบนี้นะ ยามกลางคืนนี่บ่กล้ามาแล้ว สุดยอดสุดยอด คอยไปครับทุกคนครับ โอ้ มาคักแท้เด้บาดนี้ มันแม่นอยู่บ่ โอ้ ยามกลางคืนนี่บ่กล้ามาแล้วจังสิ ไปบ้านธาตุครับทุกคน ทางไปบ้านธาตุ บ้านธาตุสามปางเนาะ นะครับ น้ำมันก็สิเบิด เพราะน้ำมันบัดนี้ น้ำมันก็สิเบิด หนทางก็ประมาณนี้แล้ว บ้านธาตุก็จักแม่นจักกิโลจักหลัก เขาก็บ่จักคือกันดอย คักแท้เด้พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด ขี่เร็วก็บ่ได้ ขี่เร็วก็ย้านพาล้ม เพราะว่าทางมันเป็นทางดินทราย โอ้ ยามฝนนี่บ่ต้องคุยกันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แบบนี้ มาบ่ได้ยามฝนน่ะ โอ้ เถียงไฮ่เถียงนาเพิ่นเด้นี่ คักแท้เด้ น้ำมันเบิดนี่บ่ต้องคุยกันเลยแถวนี้ น้ำมันหมดก็ไม่ต้องคุยกันเลย สุดยอด สุดยอด หนทางสุดยอดเลย โอ้ เบิ่งครับทุกคนครับบรรยากาศครับ ก่อนสิฮอดบ้านธาตุครับทุกคน แบบพื้นที่แถวนี้ยังแบบ เป็นโคกเป็นป่าเป็นดงอยู่เลยนะยังแบบ ถ้าใส่คำศัพท์แบบบ้านเฮาก็ยังอุดมสมบูรณ์เนาะนี่ เฮามากับอีแสงนี่แหละครับ น้ำมันเฮาใกล้เบิดแล้วเนาะนี่ น้ำมันก็สิเบิด บ้านธาตุกะ ถามเพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าอีกบ่จักลักกะฮอดเฮาก็ดีใจครับเพราะว่าถ้าแม่นน้ำมันเบิดกลางป่าแนวนี้นี่เฮานี่ จักเสียจังใดเนาะเฮาก็ลืมเติมเนาะทุกคนเนาะ บ่จักว่ามันลงเร็วปานนี้เนาะน้ำมันก็ได้เนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศครับ ลุยต่อครับทุกคนครับไปบ้านธาตุครับ เพิ่นซื้อกันว่ารถตอกๆเนาะ ไปแล้วครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด ควันตรวจๆมาเลยครับทุกคนครับ ไปแล้วครับบัดนี้เฮาก็เดินทางต่อแล้ว มีแต่รถไถนาไหนนี่แถวนี้ สุดยอดเลยครับ ไปแล้วครับ <laughs> โอ้ไปใส่เนาะ
แกเขา
โอ้ได้ของดีไปนำ แกเขาครับประชัน ฤดูเก็บเกี่ยวเนาะ ของพี่น้องทางนี้ แกเขาบ่ <laughs> ไปแล้วครับ เฮาก็ลุยต่อคือกันครับทุกคนครับ สุดยอด น้ำมันจะเบิดก่อนเด้อ ถ้าน้ำมันเบิดก่อนนี่ ยากแล้วครับน้ำมันเบิดก่อนนี่ลำบากแหละ เพราะมันอยู่ในกลางป่าแหละ อยู่เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่รถแตกๆเพิ่นก็อาศัยเพิ่นบ่ได้แล้วเพิ่น ไปแก้ข่าวเนาะ โอ้ เบิ่งครับแถวนี้ โอ้ไปแล้ว แก้ข่าวแก้น้ำเนาะ <laughs> ครับผม ไปแล้วครับไปแล้วก็ได้ ลงถึงทางผมพูดแหละ โอ้แถวนี้มีเรือแสดงว่าแถวนี้ย่ามน้ำขึ้นนี่เพิ่นใส่เรือกันได้นี่ทุกคน อ๋อโธ่ โอ้มีสะพานอยู่สัน โอ้แสดงว่าย่ามน้ำขึ้นนี่น้ำท่วมแถวนี้นะท่วมแน่ๆล่ะ ก็ใส่เรือกัน วู้ สุดยอด ไปลุย ลุยอย่างเดียว โอ้ แถวนี้เป็นตะอุดมสมบูรณ์แท้ ปูปลาเป็นตะลายแท้แถวนี้ ไปลุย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 อย่างเดียว ลุยอย่างเดียวครับลุยอย่างเดียว เอา ยำเข้าไป โอ้ ยามฝนนี่บ่ต้องมาเลยแบบนี้ทางนี้ แสดงว่าติดขี้ตมอยู่แถวนี้แหละยามฝนนะ ยามฝนก็สิติดขี้ตมอยู่แถวนี้แหละยามฝนนะบ่ได้ไปไสแล้ว โอ้โห ยางแจมยางแจมทุกคนเลย บรรยากาศครับทางไปบ้านธาตุเนาะ อาจจะเป็นทางลัดก็ได้เนาะเข้ากับบ่จักแต่กะเละเทะคือกันครับถ้าฝนตกนี่เนาะ โอ้ สุดยอด ถ้าน้ำมันเบิดอยู่นี่นะจบเกมเลย มาถือทางบ่ได้พูดเลย มาบ่ถือทางในห้องไห้แล้วขาออกเมื่อนี่ ยางคักเลย ยามฝนนี่หามมาเลยแถวนี้ ยามฝนนี่จบเลยมาบ่ได้ ฮ้อนเลยครับทุกคน ฮ้อนบ้านธาตุนะครับบ้านธาตุเนาะเพราะว่า บ้านนี้นะจะเป็นบ้านธาตุนะ นี่ครับเห็นนี่บ่ ยามเดือน4เดือน5นี่นะสิเป็นบุญบั้งไฟเด้นี่ เห็นว่าเขาเฮ็ดนี่เป็นห้างบั้งไฟนี่ น่าจะเป็นบุญบั้งไฟครับเพราะว่ามีน้องน้ำพร้อม เดือน4เดือน5น่าสิเล่นน้ำเล่นขี้ต้มได้แบบ สบายใจเลยเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งธาตุสามปางน้ำกันครับทุกคนครับเดี๋ยวเขาไปถามเพิ่นก่อนอยู่ในหมู่บ้านเนาะเฮากับเพิ่งมาทีแรกคือกันครับ เบิ่งทุกคนเห็นบรรยากาศบ่ แบบ ตามทงไฮ่ทงหน้านะมีงัวมีควายมากินหญ้าเลาะทงไฮ่ทงหน้าเนาะ อู้บรรยากาศบ้านเพิ่นคักแท้ บ้านธาตุสามปางเนาะ บรรยากาศดีแท้ เฮามักบรรยากาศแบบนี้แหละเฮามักแบบหมู่บ้านแบบนี้เนาะ หมู่บ้านแบบ เป็นชนบทนะแบบคือบ้านเฮาตะกี้แหละ แต่แถวนี้เพิ่นบ้านเพิ่นเจริญอยู่ได้นี่ บ้านเรือนกับแบบทันสมัยหลายหลังได้นี่ เห็นบ่ ประมาณนี้แหละครับเห็นบ่บรรยากาศ บ้านธาตุสามปาง โอ้ บรรยากาศครับแบบบ้านๆเลยทุกคน นี่ โอ้เพื่อนหลังงามแท้ เพื่อนใหม่ โอ้เพื่อนแถวนี้มีแต่หลังงามๆคือกันได้ โอ้เนี่ยครับ โอ้นี่ดีเนาะ ธาตุสามปาง เบิ่งครับบ้านธาตุธาตุสามปางเพิ่นสิอยู่ ใส่เข้ามาอยู่กลางหมู่บ้านเลยก็ได้เนาะ แบบอยู่กลางหมู่บ้านเลยก็ได้ครับพอ นี่ครับเพิ่นสิอยู่นี่เพิ่นสิเฮ็ด รั้วรอบขอบชิดไว้อย่างดีได้ทุกคนเลย สิอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับหมู่บ้านบ้านธาตุครับ ธาตุสามปางเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะอยู่ติดกับวัดเลยครับ อันนั้นก็คือวัดของหมู่บ้านเนาะอันนี้ก็คือ ธาตุสามปางเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละครับเฮาก็สิ พาทุกคนมาชม บรรยากาศครับ ธาตุสามปางเนาะ เพิ่นกำลังก่อสร้างนะนี่ นี่ครับเพิ่นบอกบรรยากาศ โอ้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นอันนี้ เพิ่น กำลังเฮ็ดกำแพงหรือบ่พ่อ โอ้เพิ่นเฮ็ดกำแพงเฮิงหรือบ่นี่
เฮ็ดวังนี้วัง ฤดูโฟวังฤดูเดือนหก
โอ้วังเดือนหกนี่เนาะ โอ้อันนี้ประวัติความเป็นมาได้เนาะพ่อ
อันนี้
นี่แหละธาตุสามปางนี่เพิ่นมีประวัติบ่ โอ้ก็คือ อันเฮามาอยู่นี่ก็คือเห็นแบบนี้แล้วพร้อมบ้านเลย
แม่น แต่ต่างบ้านมันก็บ่ทันล้มค่ะ บ่ทันเพ
โอ้แต่ต่างบ้านนั่นบ่ทันได้พังเนาะบ่ทันได้เพเนาะ กำลังมาเพบาง หลายปีขึ้นหลังนี่แหล้วเนาะ
มันก็150ก็เลยนะ55
แต่ก่อนกับเป็นยอดสวยงามเนาะ
ก็บ่มียอดหรอกก็มีแต่ซ้ำนั้นซ้ำมา
โอ้มีแต่ซ้ำเอาขึ้นนะแต่เพิ่นทางบ่ทันถล่มเนาะ
ยัง
เบิ่งครับโอ้
เพราะว่ามันก็ เอามาบ่ทันเหาะ ของมันใหญ่มาตายนำทางมาด้วย
โอ้หินน่ะไหน บอกไงเพิ่นก่อบ่ทันได้สำเร็จ
แม่น
อันพวกหินพวกหยังก็ยังย้ายมาตามหนทางอยู่
แม่นแม่น
โอ้นี่ครับ มีสร้างมีหยังพร้อมพอเฮารอเบิ่งได้อยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ได้ได้ได้
เหมือนครับเพิ่นบ่ อยู่กลางหมู่บ้านพอดีเลยได้นี่ เสียดายเนาะนี่เพิ่นถล่มไปข้างหนึงเนาะ แต่นี่ก็ยังถือว่าสมบูรณ์เด้นี่ ครับ ธาตุสามปางนี่ ป๊าดครับ นี่ครับอยู่บ้านธาตุเด้อทุกคนเด้อใครอยากมาเบิ่งก็ได้ นี่ครับ ป๊าด พระเจ้าเพิ่นก็คือ พระพุทธรูป อย่างนี่แหละครับคือเห็นนี่แหละ ของเก่าแก่ของศักดิ์สิทธิ์เนาะเพิ่นเอาดินเอาหินเฮ็ดเนาะ ด้านบนก็สิประมาณนั้นแหละครับผม มองทะลุครับมองเห็นเลยมองเห็นแสงเลยทะลุแต่เฮาบ่กล้าเข้าครับเฮาได้ยิน เสียงผึ้งครับคือผึ้งมีผึ้งนี่มั้ง ย่านมีผึ้งเนาะ ครับโอ้มีผึ้งแล้วครับ บินวืนๆออกมาอยู่นะโอ้ นะครับบรรยากาศครับ โอ้อยู่นี่ก็มีอีกองค์หนึ่งเลยทุกคน น่าสิมี3องค์เนาะ นี่ครับเห็นบ่ โอ้น่ามาศึกษาเนาะประวัตินี่เฮาบ่ฮู้เด้อครับเด้อ ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกในช่อง YouTube เฮานี่เด้อทุกคนเด้อ ประวัตินี่เฮาบ่จักอีหลีเด้อนี่ เบิ่งครับ ธาตุสามปาง อันนี้ก็ถือว่าชาวบ้านเพิ่นก็บูรณะ ดีอยู่ได้นี่เพิ่น ทางเพิ่น เอาหยังออกจบเจียมืออยู่ได้นี่ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเนาะครับโอ้หายากได้ครับสิ่งก่อสร้างที่สิเกิดขึ้นมาในหมู่บ้านแบบนี้นี่หายากได้ทุกคน เห็นบ่นี่ครับ นี่ถือว่าดีได้นี่ครับแบบบ้านเพิ่นมีของ ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองไว้ให้เบิ่งเนาะไว้ให้ดูแลไว้รักษาเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ พังไปตามกาลเวลาครับบ่ว่าสิเป็นหินเป็นอิฐเป็นปูนกะ ถ้าเฮาบ่ดูแลบ่รักษาไว้ก็สิพังไปตามกาลเวลา นี่แหละครับ ถูกลมถูกแดดถูกฝนถูกลมถูกแดดถูกฝนทุกปีทุกปีนะ กะสามารถพังและกะ ถล่มทลายลงมาได้ครับ แต่ชาวบ้านเพิ่นก็ถางอยู่ได้นี่ เพิ่นทำความสะอาดอยู่ได้นี่ ที่มีสร้างอยู่สี่มุมครับ มีสร้างอยู่นี่มุมหนึ่งอยู่หันมุมหนึ่ง สี่โตครับสร้างนะ นี่แหละครับบ้านธาตุสามปางเนาะ โอ้ พาทุกคนมาหอนมาถึงแล้วเด้อครับเด้อ เบิ่งนี่เพิ่นชาวบ้านเพิ่นทำความสะอาดได้นี่ อันนี้ถล่มครับ โอ้ น่ามาศึกษาครับประวัติเนาะ ประวัติศาสตร์ แท่นนี่ก็สิเป็นแท่นบูชาหยังสักอย่างนี่แหละ นี่ครับ เป็นแท่นหินนี่ นี่ครับ เป็นแท่นบูชาหยังสักอย่างนี่แหละนี่ กับล่มกับล่มกระเซไปตามกาลเวลาเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ นี่ครับ เป็นพระธาตุที่ บอกง่ายกับเป็นตาเก็บอนุรักษ์รักษาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะ เพิ่นก็ดูแลไป ถือว่าดูแลเติบดีเติบได้นี่ หญ้าเหยื่อแถวนี้เพิ่นก็เก็บ เพิ่นก็ทำความสะอาด จบเจือมือเหยื่อเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย นี่แหละครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับทุกคนครับ บรรยากาศบ้านธาตุเนาะ ธาตุสามปรางค์ เฮามาเมื่อกี้นี่ เฮามาทาง น่าจะเป็นทางลัด ทางออกก็น่าจะเป็นทางนี้เนาะ เฮาก็สิออกทางลัดแหละครับทุกคนครับ แต่แม่นไปทางเมื่อกี้นี่ก็คือสิน้ำมันเบิดครับ เฮาพาทุกคนชมพระธาตุสามปรางค์แล้ว เฮาก็สิเดินทางต่อออกไปจำปาสักเนาะทุกคนเนาะ เฮาสิไปฮอดจำปาสักก่อน เฮาจั่งสิเบิ่งว่าเฮาสินอนอยู่จำปาสัก คือว่าเฮาสิไปนอนเมืองอื่นเนาะ เฮาก็บ่ทันจัก เพราะมันบ่ทันค่ำเนาะ เฮาก็สิเลาะชมบรรยากาศหมู่บ้านไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ น้ำตกเฮาไปเที่ยวไปแล้วครับ จักสิไปน้ำตกไสก็คือ มันไปหลายน้ำตกแล้ว เฮาก็ย้านทุกคนเบื่อเนาะ เฮาก็สิเดินทางต่อไปเมืองจำปาสักครับ ตัวเมืองเนาะ แล้วเฮาก็สิเบิ่งว่าเฮาสินอนอยู่เมืองใดเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามาชมคลิปของเฮาเนาะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ เฮาก็สิเดินทางต่อแล้วครับผม สวัสดีครับผม เดินทางต่อแล้วครับ สบายดีครับผม บรรยากาศครับ สิถามหาทางออกแล้วบัดนี้ ทางออกอยู่ทางใด ถามหาทางออก นะครับ ทางออก ทางออกครับ เฮาสิออกไปจำปาสักไปทางใด
ไปทางจำปาสักบ่
แม่นตรงเลยวะ
ตรงเลยแล้วก็มันก็สิมีทางโค้ง
มีทางโค้ง
พอทางดอนหวายก็สิโค้งขึ้นเลย
โอ้โค้งขึ้นดอนหวายเลยอีกไกลบ่
บ่
จักหลัก
บ่จักกาคือกัน
บ่จักกะบ่น้ำมันเฮาสิฮอดบ่น้อ กะฮอด10ปลายลักบ่
บ่ถึง
ผมบ่ถึงเนาะ โอ้ขอบใจเด้อ โอ้กินกะแล่มแซ่บบ่เฮ้ยฮะ บรรยากาศครับ ออกไปดอนหวายเพิ่นวะ ตรงไปเลย โค้งไปเลยโค้งไปเลย บ้านธาตุเมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก เป็นหมู่บ้านที่ บ้านเลื่อนปลูกแบบติดๆกันโอ้บ้านหลังนี่นะบ้านไม้ บ้านไม้สองหลังนี่เขาทาแท้ แถวนี้มีแต่บ้านไม้ได้ครับทุกคนเลย มีแต่เฮือนไม้หลังใหญ่ๆน่ะเห็นบ่ จุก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  อ๋อ ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป เป็นยามฝนเนี่ยบ่ต้องเว้าถึงเลยแถวนี้ เมื่อยากเมื่อลำบาก โอ้พ่อค้าขายกะแลม เออยามฝนนี่ลำบากครับได้แถวนี้ แต่ยามฝนนี่ลำบากมากเลยแต่นี่ก็ยัง เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างไงหลวงเลยนี่ สุดยอดครับ ยามฝนนี่บ่ต้องเข้ามาเลยแหละ สาว บรรยากาศบรรยากาศ บ้านธาตุ เบิ่งครับ บ้านใหม่เฮือนใหม่ หลังใหญ่ๆมีซอยเข้าไปข้างบ้านคือบ้านเฮาตะกี้เลยแหละ ได้บรรยากาศครับแถวนี้ ไปแล้วครับผมเดินทางต่อครับ